ครับกับซีรีส์สร้างผู้ช่วยอัจฉริยะเทคโนโลยี AI เพื่อธุรกิจยุคใหม่นะครับ เราก็มาถึงตอนต่อไปนะครับ EP 2 นะครับ Inside AI Agent นะครับ Design and Creation of AI Agents นะครับเอ้ยอันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ ก็เราก็มาเจาะลึกลงรายละเอียดของ Agent นะครับว่า AI Agent เนี่ยนะครับมันมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมาเริ่มออกแบบนะครับ แล้วก็มาเริ่มสร้าง AI Agent นะครับในรูปแบบ scenario ต่างๆกันนะครับ ก็จะรวมกันอยู่ใน EP ที่ 2 ก่อนที่จะไปแนะนำนะครับ ก็แนะนำอีกตัวอีกทีนะครับ ผมชื่อโกเมศนะครับ จันทวิมลนะครับ ก็เป็น Principal AI Evangelist นะครับที่ KBTG นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งData Science Thailand นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการนำวิทยาศาสตร์มาใช้นะครับในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ AI นะครับ รางวัลที่ได้รับนะครับที่เกี่ยวกับ AI ก็ได้รางวัล Microsoft นะครับ ให้รางวัลในเรื่องของการใช้ AI อย่างมีความรับผิดชอบนะครับเป็นสมาชิกนะครับของ OpenAI Forum นะครับผู้ก่อตั้งผู้สร้างตัว ChatGPT นะครับแล้วก็เป็น Fellow นะครับ Perplexity สำหรับการใช้ในธุรกิจ ก็ในคอร์สนี้นะครับเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับ ก็แน่นอนนะครับเราก็เรียนเรื่องของ AI Agent เริ่มตั้งแต่โครงสร้างต่างๆ ส่วนประกอบนะครับ วิเคราะห์ฟังก์ชันนะครับว่า AI Agent มีฟีเจอร์อะไรบ้าง มีความสัมพันธ์ยังไงนะครับใน landscape นะครับตัวอย่างนะครับในการออกแบบนะครับแล้วก็ในการนำมาใช้นะครับ การเขียน prompt ที่ซับซ้อนหรือการประยุกต์ prompt นะครับในการสร้าง AI Agent การปรับปรุงยังไงให้ Agent มีศักยภาพที่ดีขึ้น หลังจากที่เราได้ Agent ตัวแรกแล้ว แล้วก็นำมาตอบโจทย์นะครับในสายงานหรือใน scenario ต่างๆได้อย่างไรนะครับ สุดท้ายก็จะต่อยอดนะครับ ถ้าสมมุติเราอยากจะใช้กันทั้งองค์กรเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง ก็เหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็อันนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่บุคคลทั่วไปเนาะใครที่เริ่มสนใจ AI นะครับเริ่มสนใจเทคโนโลยีของ AI อยากจะมี AI agent นะครับเป็นผู้ช่วยนะครับ ก็สามารถจะมาเริ่มเรียนรู้ได้นะครับ ก็มาเริ่มสร้างได้นะครับ เริ่มเข้าใจเครื่องมือแล้วก็เริ่มทดลองสร้างนะครับ หรือในผู้ประกอบการเองนะครับ อยากจะมี AI agent เข้าไปอยู่ในองค์กรของท่านนะครับ ก็มาเข้าใจแล้วก็เริ่มสร้างนะครับ AI agent เข้าไปอยู่ในองค์กรของตัวเอง หรือนะครับทางด้านสายเทคนิคนะครับ สนใจทางด้านเทคโนโลยี AI agent ก็สามารถจะมาเรียนรู้ในการสร้างเทคนิคต่างๆนะครับ เพื่อเอากลับเข้าไปใช้นะครับในงานของตัวเองได้เหมือนกัน พื้นฐานนะครับก่อนที่จะเรียนนะครับจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนนะครับก็อยากจะให้ไปเรียนใน EP แรกมาก่อนนะครับ พื้นฐานของ AI Agent นะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการใช้ ChatGPT นะครับ มีการ prompt เป็นนะครับ มีการตรวจสอบข้อมูลเป็น มีการใช้เครื่องมือ AI เป็นมาก่อนนะครับ ในวันนี้ครับใน session นี้นะครับเราจะใช้โปรแกรมทั้ง ChatGPT Plus นะครับ Perplexity แล้วก็ตัว Gemini คอร์สนี้นะครับก็ประกอบไปด้วย 3 chapter นะครับ ก็จะมี Landscape ก่อนนะครับว่า Agent นะครับมี Landscape เป็นยังไงบ้าง Overview เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วเราก็จะลงมือการทำเวิร์กช็อปกันนะครับ ตาม Scenario ต่างๆนะครับ จากเครื่องมือที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยข้อสรุปนะครับ แล้วก็ต่อยอดจากสิ่งที่เราเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของทั้ง3 chapter นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มนะครับใน chapter ที่1นะครับในกันได้เลยครับ